สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทาง Nation ที วี และคุณผู้ชมทาง True Vision ช่อง สามสิบสอง ด้วยนะคะ ต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่รายการ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นประจำในช่วงภาคบ่ายก่อนตลาดหุ้นจะเปิดทำการซื้อขายนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูภาพรวมของตลาดหุ้นนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีค่ะ กับว่าที่ผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยท่านใหม่นะคะ ไป มีการลงมติไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานั่นเองนะคะ หลังจากที่คุณจรัมพรโชติกเสถียรกำลังจะหมดวาระการปฏิบัติหน้าที่ลงในช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคมที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ บอร์ดของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ก็มีมติมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่ามีการเลือกคุณเกษรามัชชุศรีนะคะ รองผู้จัดการหัวหน้าสายงานการตลาดตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ มาดำรงตำแหน่งผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยคนที่ สิบสอง แทนคุณจรัมพรนั่นเองนะคะ ก็จะมีการปฏิบัติหน้าที่แทนตั้งแต่ในช่วงเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ช่วงนี้เราจะมาเจาะลึกกันที่ตลาดหุ้นในบ้านเรากันต่อเลยนะคะ ไปที่ดูภาพรวมของตลาดหุ้นสำหรับภาพของการเคลื่อนไหวของเส้นเด็กไทยในช่วงเช้านะคะ ที่มีการปรับตัวขยับขึ้นไปเบรกแนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาปิดในช่วงครึ่งเที่ยงค่ะ ที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบจุดเจ็ดสาม จุดนะคะ ปรับตัวบวกขึ้นมา ห้าจุดหกแปด จุดนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายครึ่งเช้าปาเข้าไป หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบสอง ล้านบาทนะคะ จุดสูงสุดของวันนี้ค่ะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสามจุดแปดห้า จุดขึ้นมาได้ แปดจุดแปดศูนย์ จุดค่ะ มาดูห้าอันดับหลักทรัพย์กันนะคะ ตัวแรกโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ ปรับตัวขึ้นมาในช่วงเช้านี้ ห้า บาทนะคะ ราคาล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาท ตามติดมาด้วยตัวของอิชิตันนะคะ หุ้นน้องใหม่ ไอ พี โอ ที่เข้ามาซื้อขายได้ไม่กี่วันนะคะ ราคาในช่วงวันนี้ขยับบวกต่ออีกประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆค่ะ ล่าสุดราคายืนที่ สิบหก บาท เจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ ตามติดมาด้วยธนาคารกรุงเทพบวก สอง บาท ในช่วงเช้ายืนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์นะคะ ตัวของ เอส ซี ซี ค่ะขึ้นมา สิบ บาทเลยนะคะ ราคาล่าสุดยืนที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทถ้วนนะคะ เป็นตัวเลขตองสี่เลยค่ะ ส่วนตัวของ Advance นะคะ ลงไป สาม บาทในช่วงเช้ายืนที่ สองร้อยสามสิบเก้า บาทค่ะ แนวโน้มของเซ็ตอินเด็กซ์ไทยตอนนี้ยืนปิดในช่วงครึ่งเที่ยงที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุดนะคะ บริเวณแนวต้านพอดีเลยนะคะ ไปต่อกันที่ตลาดหุ้นในฝั่งของต่างประเทศค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในที่หน้าจอนี้เลยนะคะสำหรับดัชนีในฝั่งของฟิวเจอร์ดาวโจนส์ล่าสุดปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยในขณะที่ตลาดอื่นคละเคล้ากันไปค่ะ ตามติดกันที่ตลาดหุ้นในฝั่งภูมิภาคเอเชียค่ะนิกเกอิโตเกียวบวกขึ้นมาได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ จุดนะคะ ฮั่งเส็งฮ่องกงลงไปแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุด ศูนย์เจ็ด จุดค่ะ หุ้นไทยจะไปได้ไกลขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปพูดคุยกับมุมมองของผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ เค ที ซี มิโก้ นะคะ ตอนนี้นั่งอยู่ในรายการกับเราแล้วนะคะ คุณเจริญเอี่ยมพัฒนธรรมค่ะ คุณเจริญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมครับ
คุณเจริญเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เรามาตามต่อประเด็นกันต่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วบอกว่าหุ้นไทยขึ้นมายืนอยู่ในระดับ
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้ แต่ว่าน่าจะไปได้ไม่ไกล อันนี้เป็นมุมมองคุณเจริญเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ครับ ครับ
มาจนถึงตอนนี้เซ็ตผ่าน หนึ่งพันสองร้อยยี่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุดขึ้นมาแล้ว
ครับ
ตอนนี้ยังยืนยันมุมมองเดิมไหมคะ
ยังมองเหมือนเดิมนะครับก็ยังคงมองที่พันตอนนั้นเรามองไว้ก็ที่พันสี่ร้อยสามสิบนะครับก็คิดว่าอยู่แถวนี้นะอาจจะเกินนิดหน่อยนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังมองเหมือนเดิมตรงที่ว่าเราเรามองอย่างนี้ครับว่าตลาดเนี่ยขึ้นก็จริงนะครับต้องบอกว่าหนึ่งคือแข็งกว่าที่คาดเอาไว้นะครับนะแต่เห็นอย่างว่าการขึ้นของตลาดเนี่ยมันเป็นการขึ้นด้วยเม็ดเงิน
ค่ะ
คือเงินมันซื้อแล้วมันดันอย่างเดียว
ค่ะ
นะครับมันไม่ได้มาด้วยปัจจัยหรือเหตุผลของตลาดที่มันควรจะเป็นด้วยพูดง่ายคือเซ็ตขึ้นปัจจัยตามไม่ทัน
คือเซตมารอบนี้มาจาก fund flow ต่างชาตินะคะ
ครับ
ปัจจัยตามไม่ทันแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราดูจากค่าสถิติย้อนหลังการเทรดด้วย
ครับ
fund flow ต่างชาติอย่างเดียวก็ทำให้หุ้นขึ้นได้ด้วยเช่นกัน
อ่าอันนั้นอันนั้นมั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 นก็เป็นเป็นเป็นเรียกว่าเป็นเป็น logic อย่างหนึ่งนะครับแล้วก็อันนั้นก็คงคงเป็นอย่างนั้นเหมือนกันเพียงแต่ว่าเรามองครับว่าโดยธรรมชาติของหุ้นเนี่ย
ค่ะ
ถึงราคาถึงจุดจุดหนึ่งในแง่ของผู้ซื้อก็แล้วแต่
ค่ะ
มันก็ต้องมีความสอดสอดคล้องกับเรื่องของเหตุและผลของตัวหุ้นด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เรากำลัง
ค่ะ
concern อยู่ว่าเอ๊ะถ้าดันต่อดันไปเรื่อยๆเนี่ยคำถามคือ
ค่ะ
จะขึ้นไปด้วยเหตุผลอะไรต่อใช่ไหมฮะวันนี้เองก็เริ่มมีคำมีเริ่มมีมุมมองแล้วว่าเรามองง่ายๆเลยครับว่าวันนี้เราเห็นอย่างนึงคือต่างชาติเป็นคนซื้อตลอดนะครับนะในแง่ของของ
ค่ะ ค่ะ
retail เองหรือรายย่อยเองเนี่ย
ค่ะ
ขายตลอดทางเหมือนกันนั่นแสดงเห็นมันก็เป็นการบอกบางอย่างก็ว่าในแง่มุมมองของ retail ซึ่งเป็นเจ้าของประเทศเองเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้มองตลาดแบบนั้นด้วย
อืม
นะครับนี่นี่คือความเสี่ยงที่เราเราต้องต้องคิดเผื่อไว้เหมือนกันว่าทำไมคนส่วนใหญ่คิดอีกแบบหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นถ้าดูจากปัจจัยพื้นฐานอัตรากำไรของบริษัทจดทะเบียนแล้วดูภาพของดัชนีหุ้นไทยจริงๆควรจะอยู่ในระดับที่เหมาะสมยังไงคะ
คืออย่างนี้ฮะคือตอนนี้ทั้งปีเนี่ยเรามองอยู่พันสองพันสี่ร้อยหกสิบ
หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ก็อัพไซด์อีกนิดเดียวเท่านั้น
ครับนะนั่นคือทั้งปีนะครับนะอันนี้แล้วก็ที่สิ่งที่ดูอยู่คือตอนนี้ก็ดูก็ต้องรอดู
นะคะ
earning ออกมาแล้วนะครับนะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้บอกว่าในกลุ่มของแบงก์เนี่ยก็ก็ไม่ได้เหนือการคาดหมายอะไรนะส่วนใหญ่ก็นิดหน่อยมีขึ้นลงลงนิดหน่อยนะครับนะก็อยู่ในเกณฑ์ไลน์นะฮะถ้ามองอย่างนี้ปุ๊บเราเห็นแล้วว่าถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยนั่นหมายความว่าโดยภาพรวมเนี่ยโอกาสที่จะมีการปรับหรือว่ามุมมองในเชิงของ
ค่ะ ค่ะ
earning เนี่ยอาจจะหดตัวลง
อาจจะปรับลงเหรอคะ
อาจจะมีมาถ้าถ้ามองตามสายแบบนั้นนะฮะนะครับนะนี่คือสิ่งที่เรากำลัง
ค่ะ ค่ะ
concern กันอยู่
ค่ะ
นะครับนะแล้วก็เผอิญว่าอย่างที่รู้กันอยู่วันนี้เองการเมืองก็ยังยืดเยื้อนะครับนะ
ค่ะ
จี ดี พี บ้านเราเนี่ยคำถามคือสุดท้ายอยู่ตรงไหนแน่
ตอนนี้ก็มีคนให้การคาดการณ์อยู่ที่เฉลี่ยประมาณ สอง บ้าง สาม บ้าง บางเจ้าให้
อ่าครับ
สามจุดห้า Standard Chartered ล่าสุดนะคะ
ครับ ครับแต่ส่วนใหญ่นี้เขามองกันอยู่ต่ำกว่าสามนะครับนะอันนี้คำถามคือแล้วถ้ามองกันเป็นไตรมาสปุ๊บเนี่ยนะครับไอ้ช่วงหนึ่งสองเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะดูกันเขาว่าออกมาเป็นยังไง
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับ
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นดูเซตเบื้องต้นก่อนนะคะ น่าจะไปได้ไกลขนาดไหน แนวรับแนวต้านของดัชนี แล้วก็กลยุทธ์ทำยังไงดีคะ
ครับก็ผมคิดว่าตอนนี้ก็ต้องก็ต้องรับอย่างว่าสังเกตอย่างว่าเมื่อการซื้อต่างชาติเนี่ยยังคงอยู่นะครับในวันนี้เองก็ดันดันแบงค์นะครับแล้วก็ซึ่งจะมีอีกหนึ่งตัวมาคือตัวของปูนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ที่ที่ตีดันตลาดขึ้นมานะครับนะ
ค่ะ
คือโอกาสขึ้นต่อมีตอนนี้เรื่องที่เราบอกว่ามองอยู่พันสี่ร้อยสามสิบนะฮะ
พันสี่ร้อยสามสิบนะคะเป็น
อาจจะบวกนิดหน่อยเท่านั้นนะฮะนะครับ
เป็นแนวต้าน
ครับผมครับนะ
แนวรับล่ะคะ
ในรับตอนนี้ก็คงคงจิตวิทยาตลาดจริงๆแล้วมันผมว่ามันน่าจะอยู่ประมาณสักพันสี่ร้อยสิบหกสิบแปดเท่านี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่านี้ขึ้นมาชนสี่หนึ่งเก้าถอยลงไปนะครับ
ค่ะ
ก็มองจุดนี้ผมว่ายังคงซื้อเก็งอะไรได้นะครับผมบอกว่าซื้อเก็งอะไรได้อยู่
ค่ะ
เพียงแต่ว่าบอกอีกครับว่าใครเข้ามาวันนี้นะครับนะสิ่งสิ่งหนึ่งที่ต้องมีและควบคู่กันไปเลยคือเรื่องของการ
ค่ะ
stop loss ให้เป็น
ค่ะ
นะทุกคนหวังผมบอกเลยว่าทุกคนหวังกำไรหมดทุกคนเวลาซื้อหุ้นนะครับแต่คุณต้องบอกเลยว่า
ค่ะ
stop loss ให้เป็น
ค่ะ
นะฮะคือต้องบอกครับว่าเทรดหุ้นเนี่ยซื้อไม่สำคัญเท่าขายสำคัญกว่า
ค่ะ
นะครับต้อง stop loss ให้เป็นต้องต้องมีให้พร้อมนะครับ
อ่าค่ะ ก็ต้อง stop loss ให้เป็นนะคะ ถ้าเกิดเข้ามาซื้อในช่วงจังหวะนาทีนี้นะคะ
ครับ
แต่ว่าในช่วงที่เซ็ตขึ้นมาแบบนี้โอกาสการขึ้นต่อก็มีเหมือนกันเก็งรายได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรา
มินจอครับครับครับ
selective buy เป็นรายตัววันนี้แนะนำเป็นหุ้นตัวไหนคะ
วันนี้เอาตัวของปตท จี ซี มา
พี ที ที จี ซี นะคะดูแล้วมีโอกาสที่จะ
ครับนะฮะก็ ก็จริงๆเนี่ย <laughs> มีคำถามเยอะเหมือนกันว่าทำไมเอาตัวนี้มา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 คอมเมนต์กันนะครับนะคือต้องบอกครับว่าตัวปตท
ค่ะ ค่ะ
จี ซี จริงๆบอกว่าราคาวันนี้เองเนี่ยอยู่ข้างล่าง
ค่ะ ค่ะ
นะถูกขายกดลงมาข้างล่างเลยนะครับที่ทำให้ดูดูให้การเห็นชัดเจนนะฮะนะครับเห็นว่าราคาหุ้นจริงๆเนี่ยมันมันไม่ได้ขยับตามตามกลุ่มของปตทตอนนี้ปตทขึ้นมาดีกว่าเพื่อนในกลุ่มนะครับนะส่วน
ค่ะ ค่ะ
จี ซี นั้นอยู่ข้างล่างอยู่เห็นอยู่ข้างล่างนะครับรับอยู่ หกสิบแปดจุดห้าศูนย์จะเห็นว่าหุ้นมันแกว่งอยู่เงี้ยมาตั้งช่วงหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ย้ำดีไม่ดีมันก็แกว่งมันอยู่เงี้ยนะครับงั้นจุดนี้เราจึงมองว่าในแง่มุมแบบนี้ราคาน่าจะมีฐานอยู่แล้ว
ค่ะ ก็คือฐานอยู่ที่ประมาณ
นะครับ
หกสิบแปดจุดห้า
ครับผมครับ
ไม่น่าจะหลุดลงไปได้หรือหลุดอาจจะไม่มาก
ครับ ใช่ครับนะแล้วก็
นะคะ ค่ะ
ในส่วนของเชิงพื้นฐานเนี่ยนะครับก็มองว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยแน่นอนครับไม่ไม่ได้ดูเด่นอะไรนะครับน่าจะหดตัวลงนะครับนะแต่ก็ยังมีกำไรอยู่นะครับแต่สิ่งที่เขามองข้ามไปคือสอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สาม สี่เนี่ยโน้มจะดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับ
อย่างนี้ตัวนี้ต้องเป็นการซื้อลงทุนใช่ไหมคะ
ใช่ครับซื้อลงทุนฮะรอเวลาเขานะครับ
ค่ะสำ ค่ะสำหรับตัวของ พี ที จี ซี จะต้องมีตัวขับเคลื่อนอะไรที่จะทำให้ราคาขึ้นไปได้คะ เพราะว่าดูราคาก็ยังไซด์เวย์ไม่ไปไหนเลย
คือตอนนี้อาจจะเป็นคนอาจจะไปมองเรื่องของของ spread ของเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มัน drop ลงนะครับนะแต่ผมเชื่อว่าด้วยแนวโน้มเศรษฐกิจโลกถ้ามันฟื้นตัวนะครับโดยเฉพาะยุโรปอะไรต่างๆถ้าฟื้นตัวปุ๊บเนี่ยสินค้าพวกนี้เป็นสินค้าโภคภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
นั้นเดี๋ยวจะกลับฟื้นเตาตามเข้ามาด้วย
ค่ะ
นะครับ
คาดการณ์อัตรากำไรยังไงบ้างคะตัวนี้
ไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราคิดว่า drop ลงแต่ก็ยังมีกำไรมาสักห้า ห้าพันถึงหกพันกว่าล้านนะครับนะส่วนทั้งปีอยู่ประมาณสามหมื่นกว่าล้าน
ค่ะ ค่ะถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะคะ
นะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ก็ถือว่าทรงๆนะฮะทรงๆนะครับแต่ต้องบอกครับว่าหุ้นจุดเด่นตรงนี้ว่าทุกวันนี้เขาเทรดด้วย
ค่ะ
พี อี เก้ากว่าๆ
ค่ะ
ตลาดอยู่สิบสองในกลุ่มเขานะฮะกลุ่มอยู่สิบสองก็อยู่เก้ากว่าแล้วบอกว่าทั้งปีอยู่ประมาณเก้า
ค่ะ ค่ะ อืม
และที่สำคัญคือเรื่องของ price per book เนี่ยประมาณนั้น
ค่ะ
หนึ่งจุดสอง
ค่ะ
นั้นเทรดเหนือ book นิดเดียวเองนะราคาถือว่า safe นะครับ
ค่ะ safe แต่ว่าไม่ไปสักทีเนี่ยสิคะก็อาจจะทำให้ตัว capital gain
อันนี้ก็ต้องรอนิดนึงฮะจะจะบอ กว่า ต้องบอกว่านิดนึงครับว่าตลาดแบบนี้เราใจนิดนึงพยายามหาหุ้นที่มันเหมือนกับ
ค่ะ
defense นิดนึงนะครับที่ถือว่า
ค่ะ
ถ้าตลาดมีการเปลี่ยนแปลงหรือพลิกผันลงมาเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าหุ้นพวกนี้จะตกตกน้อยนะครับน่าจะเป็นอะไรที่ซิลเซฟแล้วโอกาสขึ้นมันมีนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้เราจะเริ่มทยอยเปิดสายนะคะ โทรเข้ามาพูดคุยกับคุณเจริญ แล้วก็สอบถามหุ้นรายตัวได้ ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดสายให้ถามหุ้นกันนะคะ ส่วนกลุ่มธนาคารพาณิชย์เองที่มีการประกาศผลประกอบการไปแล้วนะคะ
ครับ
ตอนนี้กลยุทธ์จะยังไงต่อดีคะ เพราะว่าดูฟันโฟก็เข้ามาสนับสนุนด้วย
โอ้ ต้อง ต้องยอมรับเลยว่ารอบนี้นี่แพ้ทางเขานะครับนะเพราะว่าต่างชาติจริงๆเราเคยคุยกันตั้งแต่สองสัปดาห์ก่อนแล้วว่าเอ๊ะหุ้นมันขึ้นมาพอสมควรนะครับนะแต่สุดท้ายมันก็มาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
X ก็ X ฟรีด้วยนะครับในหลายตัวก็
ค่ะ
X ฟรีไปนะครับดังนั้นคำถามคือวันนี้เองถ้าใครจะเข้าตอบกลุ่มทางการพาณิชย์เนี่ยนะครับคำถามคือ เข้าไปสู้ราคาเขาไหวหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับส่วนตัวผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามยากนะในส่วนตัวผมมองนะฮะ
คือไม่ควรซื้อแล้วแต่ถ้ามีอยู่ถือได้ไหมคะ
ถ้ามีอยู่เราก็ถือได้คือรอจังหวะของการขายมากกว่านะครับ
ค่ะ อาจจะขายไปช่วงไหนคะ
ก็ดูต้องบอกงี้ฮะต้องดูอาการนิดหนึ่งนะเพราะว่าวันนี้ต้องบอกว่าหุ้นมันขึ้นด้วยด้วยเงินที่ดันขึ้นไปดังนั้นเราดูดูดูโฟของต่างชาติดูอาการของหุ้นว่ามันเอียงหรือเปล่าถ้ามันเอียงแล้วก็เริ่มทยอยขายตามไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะได้ค่ะ เพราะฉะนั้นยังคงถือได้สำหรับกลุ่มของธนาคารพาณิชย์นะคะ ช่วงนี้เริ่มทยอยเปิดสายแล้วนะคะ ไปที่สายแรกค่ะ สายของคุณบัสมารอแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถามได้หนึ่งตัวเชิญค่ะ
ผมขอถามตัว แอล เอช ครับผม
ค่ะ ซื้อหรือยังคะ
ขอซื้อไปแล้วครับ
ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ต้นทุนที่ สิบจุดหก ครับผม
นะ
ค่ะได้ค่ะราคาหน้ากระดานเลยนะคะสำหรับตัวของ
ครับปัจจุบัน
แอล เอชเอายังไงต่อดีคะ
<laughs> ครับ
Land and House
ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นราคาปัจจุบันนะฮะนะครับนะก็จุดนี้ผมว่าถ้าเพิ่งเข้าเนี่ยนะครับก็ดูนิดนึงนะฮะผมคิดว่าราคาหุ้นมันก็ไม่ได้ว่าขึ้นสูงหรือหรือว่าลงมากอะไรนะอยู่แถวนี้นะครับนะผมมองอย่างนี้ครับว่าถ้าราคายังยืนเกาะอยู่แถวนี้ได้ครับแถวสิบบาทห้าสิบเนี่ยนะครับนะก็น่าจะโฮดูไว้หน่อย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับถ้ามันต่ำกว่าอาจจะมองขายเพราะจริงแล้วมีสัญญาณเตือนกันเพราะราคาขึ้นมาแถวสิบบาทแปดสิบเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันมันไม่ไปต่อนะครับ
ค่ะการประชุมกนง.ถ้าหากว่ามีการพิจารณาคงดอกเบี้ยที่ สองเปอร์เซ็นต์ จะมีผลต่อหุ้นในกลุ่มนี้ไหมคะ
ครับ คิดว่าคงคงไม่ได้มีนัยยะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าที่เราลดไปแล้วจุดสองห้าก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์มากนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นตัวของ แอล เอช ถือต่อได้นะคะรอขายที่แนวต้านเท่าไหร่คะ
ครับ แนวต้านอยู่มา สิบจุดแปด นะครับถ้าผ่านได้มองว่าถึงถึงถึง
ก็นิดเดียวเอง
สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ
ค่ะสิบจุดแปด แล้วผ่านไป สิบเอ็ดจุดสี่นะคะ
ครับ
ไปต่อที่สายถัดไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
ถามได้เลยค่ะ
สวัสดีครับขอถามตัวอมตะครับ
ซื้อไว้ได้ยังคะ
ซื้อไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ต้นทุนเท่าไหร่คะ
สิบแปดจุดสาม ครับ
สิบแปดจุดสาม นะคะ
ครับจะกลับไปถึงไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ อยู่บนดอยนิดหน่อยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ยังไงต่อดีสำหรับตัวของอมตะคะต้องคัดไหมคะ
ครับก็ก็ต้องบอก ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเป็นราคาที่ถือว่าสูงเหมือนกันนะครับเพราะว่าต้องต้องต้องอย่างว่าคือตอนนี้เรื่องเรื่องการเมืองแบบนี้การเข้ามาซื้อที่ดินหรือการลงทุนของต่างชาติเนี่ยซึ่งว่ามันชะลอลงนะครับมันก็ราคาหุ้นมันก็ดูเบรกลงไปนะครับแต่เห็นอยู่อย่างครับว่าพอหุ้นมันมันลงมาจริงแต่มันก็กลับขึ้นมาได้นะครับนะแต่คำถามคือจะไปถึงสิบแปดกว่าต้องให้เวลาเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ก็แสดงว่า ทำยังไงต่อดีคะตัวนี้คัดหรือว่าซื้อเพิ่มหรือ
ถ้ามองถ้ามองอย่างเงี้ยถ้ามองอย่างนี้ผมมองอย่างนี้ครับว่าถ้า
ค่ะ
สิบหกจุดสอง ถ้าขึ้นมารอบนี้ สิบหกจุดสอง ยังไม่ผ่านเนี่ย
ค่ะ
อาจจะขายเล่นรอบแล้วรอซื้อกลับเมื่ออ่อนตัว
ค่ะถ้ากลับเมื่ออ่อนตัวดูแนวรับถัดไปอยู่ที่เท่าไหร่คะ
รับนี้อยู่แถวประมาณเสาใกล้ๆสิบห้าบาทนะครับ
ค่ะอาจจะเล่นรอบได้นะคะลองพิจารณาดูนะคะค่ะเดี๋ยวไปต่อที่สายคุณวิชิตเลยนะคะคุณวิชิตสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับเอ่อรบกวนขอตัวสยามแก๊สหน่อยครับ ราคานี้ซื้อได้ยังครับ
ครับ ก็ ตัวของสยามแก๊สนะครับถามว่าราคานี้ซื้อได้ไหมนะครับเนี่ยคือต้องบอกครับว่า
ค่ะ
คำถามนี้ต้องบอกว่าคิดช้านิดหนึ่ง นะครับเพราะจริงๆราคาหุ้นนั้นดูกันจริงเนี่ยนะครับมันมาตั้งแต่ตัวแถวนี้ฮะเนี่ยแถวสิบสี่บาทนะครับแล้วรอบนี้มาพักตัวแถวสิบเก้านะครับวันนี้มา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบจุดเก้า นะครับ ไฮเดิมอยู่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า
ค่ะ
นะครับนะคำถามซื้อได้ไหมผมว่ามันก็ยังเทรดอยู่เพราะว่าราคาแก๊สมันดูดีขึ้นนะครับนะแต่คำถามคือแก๊ปข้างบนเนี่ยถ้ามันไม่ผ่าน
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยแก๊ปมันน้อยครับ
ค่ะ
นั้นจุดนี้ถ้าถามว่าจะเล่นเนี่ยคือรอ follow เล่นเหมือนกับ volume เข้าซื้อแล้วเล่นตามออกสั้นๆน่าสนใจกว่าแต่ถ้าเกิดไปซื้อตั้งรอเนี่ยผมคิดว่าช่วงนี้อาจจะดูไม่ค่อยเหมาะนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วถ้าจะซื้อจริงๆนี่คือต้องดูยังไงคะถ้าจะดูวอลลุ่มด้วยแล้วก็จะต้องดูแนวรับแนวต้านของราคาเท่าไหร่คะ
ครับก็ volume เนี่ยคือสำคัญนะฮะเพราะหุ้นพวกนี้มันจะเคลื่อนตัวด้วย
ค่ะ
volume นะครับเนี่ย
ค่ะ
ก็มองแนวต้านอยู่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับตอนนี้รับอยู่ตรง
ค่ะ
ยี่สิบบาทนะครับก็เรียกว่าเหมือนกับว่าดีถ้าจะซื้อจริงก็รออ่อนตัวซื้อหรือไม่ใช่นั้นคือรอ
ค่ะ
volume เข้าซื้อ flow ตามไปนะครับ
ค่ะ รออ่อนตัวประมาณเท่าไหร่คะถึงจะเข้ามาเล่นรอบได้นะคะก็ไม่ห่างจากหน้ากระดานเท่าไหร่
แถวยี่สิบบาทน่าสนใจนะครับ ครับ
แล้วก็แนวต้านล่ะคะ
แนวต้านอยู่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ครับ
ค่ะก็อาจจะมีอัพไซด์แค่บาทกว่าๆแต่ถ้าดูแล้วก็ไม่ไม่น่าลงทุนหรือเปล่าคะ
ครับ คือไม่ใช่นักทุนคือผมว่าแนวโน้มหุ้นมันดูดูดีขึ้นในเชิงของกำไรต่างๆนะครับนะแต่ต้องบอกว่าคุณอยากว่าหุ้นมันขึ้นมาแล้วฮะแกมันเหลือน้อยนั้นต้องรอจังหวะผมก็ว่ามันให้มันสร้างฐานแล้วขยับแกอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องจับจังหวะดูให้อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับตัวนี้นะคะถ้ามาดูหุ้นในกลุ่มขนาดใหญ่ๆกันบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นที่ติดท็อป ไฟว์นะคะตัวของ
ครับ
เอส ซี ซี เองช่วงเช้านี้ก็มี ราคาขยับขึ้นมาถึงสิบบาทเลยนะคะสำหรับใครที่ถือหุ้นของ เอส ซี ซี อยู่ตอนนี้กลยุทธ์เอายังไงต่อดีคะ
โอ้ต้องบอกว่าถือว่าเป็นคนที่ใจแข็งมานะฮะนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เอส ซี ซี จริงๆถ้าดูกันตามตามโซของราคาเนี่ยเห็นว่าหุ้นมันลากยาวลากยาวแบบนี้นะครับมันเป็น
ค่ะ
downtrend อยู่นะครับ
ค่ะ
วันนี้มันผ่านขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ก็ต้องรับว่าผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของ flow ที่เงินเข้ามันก็ดันขึ้นมาใหม่นะครับนะวันนี้ราคาหุ้นมันกำลังขึ้นมาเหมือนกับมีการไต่ตัวทำยอดสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เชิงแบบนี้ถามว่าทำยังไงผมคิดว่าน่าจะโฮดูไว้
ค่ะ
นะครับถ้าถ้ามีคนมีอยู่นะฮะ
คนมีอยู่คนไม่มีล่ะคะ
อ่าโฮดูไว้ คนไม่มีผมคิดว่าตัวอย่างนี้ผมว่ามันเล่นยากนะครับเพราะว่าหุ้น
ค่ะ
หุ้นมันตัวมันใหญ่ราคาแพงแล้วก็ trade volume เนี่ยล้านกว่าสองล้านหุ้นเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่เงินเย็นๆแล้วทุนใหญ่ๆแล้วเกิดทุนน้อยๆผมว่าไม่ไม่ควรเหมาะกับเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือตอนนี้ดูกลุ่มธนาคารพาณิชย์เมื่อสักครู่คุณเจริญก็บอกว่ายังไม่ใช่จังหวะการเข้าไปซื้อแล้ว
ครับ
นะคะปูนใหญ่ก็ไม่ใช่กลุ่มสื่อสารล่ะคะตอนนี้น่าสนใจไหมคะ
สื่อสารตอนนี้ต้องบอกว่ามันเป็นลักษณะการเก็งกำไร
ค่ะ
นะครับนะผมเชื่อว่าตอนนี้กระแสตลาดก็คงมองหลักๆอยู่สองตัวที่เล่นเทรดกันหรือหวานหนักก็เป็นทรูกับตัวของจัสมิน
ค่ะ
นะครับก็เป็นลักษณะการเก็งกำไรอยู่
ค่ะ ขอคำแนะนำทั้งสองตัวเลยค่ะ ทั้งตัวของทรูกับจัสมินนะคะ
ก็ ตัวของจัสมินนะครับเอาตรงทูก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทูตัวนี้เองอยู่ข้างล่างนะฮะนะครับรับอยู่มาหกบาทเจ็ดสิบ
ค่ะ ค่ะ
นะผมเชื่อว่าตรงแถวนี้ก็ดูแล้วก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะ
น่าสนใจคือน่าซื้อเหรอคะ
น่าสนใจในการซื้อเก็งกำไรนะก็เล่นสั้นๆเล่นรอบเขาได้อยู่
ค่ะ แนวรับแนวต้านเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ แนวต้านที่ผมคิดว่าน่าจะมาสักแถวเจ็ดบาทกว่าๆนะครับก็เล่นได้อยู่นะครับส่วนตัวของจัส
ค่ะ เก็งกำไรนะคะ เพราะว่าแหมงบเขาก็ยังขาดทุนอยู่เรื่อยๆค่ะ
ครับ อ่า แน่นอนครับก็บอกว่าเลยถ้าใครเล่นทูอย่าไปมองงบนะนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนจัสมินนี่ประเด็นแล้วคือเรื่องของการขายกองทุน
ค่ะจะมาจริงหรือยังคะ
นะครับนะแล้วก็ ก็เห็นตามข่าวก็บอกว่าก็น่าจะชัดเจนขึ้นนะฮะมีอะไรที่มันดูเป็นเนื้อเป็นหนังขึ้นนะครับก็ทรงอย่างนี้ผมคิดว่าติดแนวต้านอยู่ประมาณแปดบาทหกสิบเราผ่านได้มาไว้เก้าบาทกว่าเหมือนกัน
ค่ะ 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 ขออนุญาตมาที่ตัวของโรงพยาบาลกรุงเทพนิดนึงนะคะ มาเป็นอันดับที่หนึ่งในช่วงเช้านี้ราคาขยับขึ้นมาห้าบาทค่อยๆไต่ขึ้นมาจากหนึ่งร้อยยี่สิบ ตอนนี้ก็เกือบจะหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วนะคะ
ครับ
ยังไงต่อดีคะสำหรับโรงพยาบาลกรุงเทพ
ก็ต้องบอกว่าที่เราดูอยู่วันนี้ก็ต้องบอกว่าก็มีคำถามกันว่าวันนี้ราคาขึ้นค่อนข้างจะแรง
ค่ะ
นะครับนะก็ถ้ามองกันตามเรื่องของเทคนิคเนี่ยก็มองได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับนะผมเชื่อว่าถ้ามองมองในแง่ของของการเทรดบนกระดาษอย่างนี้ผมว่าก็น่าจะโฮดูไว้หน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ซื้อได้ไหมคะ
ซื้อได้ไหมเนี่ยอันนี้เองเราไม่ค่อยอยากคอมเมนต์มากเพราะว่า
ค่ะ
เรารู้สึกเราเป็นที่ปรึกษาอะไรเขาสักอย่างนะฮะนะครับ
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ สำหรับตัวของปตท.แล้วค่ะ ขอคำแนะนำนิดนึงนะคะ
ครับปตท.เองก็ดูแนวโน้มผมว่ามันก็ดูน่าสนใจนะฮะเพราะว่าเป็นหุ้นลีดในกลุ่มของพลังงานนะครับแล้ววันนี้สังเกตว่ารอบนี้เนี่ยเด่นที่สุดคือปตท.ในกลุ่มเขานะครับผมเชื่อว่าถ้าดูกันตามทรงเนี่ยก็มีโอกาสไปถึงสามร้อยกว่าขึ้นไปรอบใหม่ได้นะครับ
ค่ะ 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 ก็มีโอกาสที่จะขึ้นรอบใหม่ได้ทั้งหมดทั้งมวลต้องดูฟันโฟจากต่างชาติ
ครับ ใช่ครับ
นะคะ ซึ่งเบื้องต้นคุณเจริญประเมินเม็ดเงินต่างชาติยังไงคะ
ช่วงนี้มองว่ายังยังคงไหลเข้านะฮะเพราะดูเทรนของตลาดกลุ่มทิพย์เนี่ยเขาไปด้วยกันนะครับนั่นคิดว่าน่าจะซื้ออยู่เพียงแต่ว่าสัดส่วนของซื้อของเขาของเราเนี่ยผมบอกเลยว่าต่างกันนะครับนะก็อย่าไปหวังอะไรมองว่าสวยหรูมากนักนะครับเพราะบอกเลยว่าต่างชาติเนี่ยเขาซื้อก็ซื้อถึงจุดหนึ่งเขาก็มีโอกาสการขายเหมือนกัน
ค่ะ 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 ค่ะเพราะฉะนั้นก็กำหนดกลยุทธ์เป็นรายวันรายสัปดาห์ไปต้องมอนิเตอร์อย่างต่อเนื่องนะคะช่วงนี้ยังมีแรงซื้อต่างชาติ
นะครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่หุ้นไทยจะไปต่อได้ ในมุมมองของคุณเจริญจากบริษัทหลักทรัพย์ เค ที ซี มิโก้ นะคะ มองว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ บวกลบ
ครับ
เบื้องต้นนะคะ
ครับ
พอถึงตรงนั้นแล้วจะไปไหนต่อเดี๋ยวมากำหนดอีกทีในสัปดาห์หน้านะคะ
ครับ ครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณเจริญเอี่ยมพัฒนธรรมนะคะ
ครับผมครับ
จากบริษัทหลักทรัพย์ เค ที ซี มิโก้ มากค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เราจะมีการขึ้นคลิปวิดีโอรายการย้อนหลังให้ที่ Facebook Stop Loss นะคะ หรือจะเข้าไปที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นคลิปรีวิวภาพการวิเคราะห์ของคุณเจริญ แล้วก็หุ้นเด่นแนะนำในวันนี้คือตัวของ พี ที ที จี ซี นะคะ ก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีกับการลงทุนในช่วงภาคบ่ายนะคะ เดี๋ยวช่วงประมาณสัก สี่โมงครึ่งค่ะ ตอนช่วงปิดตลาดนะคะ มากำหนดกลยุทธ์การลงทุน แล้วก็สรุปประเด็นเด็ดทั้งหมดในรอบวันนี้อีกครั้งหนึ่งใน Stop Loss ในช่วงภาคเย็นนะคะ THANAWAN PANTHACHOT คุณเจริญเอี่ยมพัฒนธรรมจากบริษัทหลักทรัพย์ เค ที ซี มิโก้ และทีมงานลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ